สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel ยูทูบ นะจ๊ะ อ่าวันนี้อ๋อเพิ่งเมื่อเพิ่งว่างลงเนาะเดี๋ยวจะลงออมสินกับรัฐบาลแล้วให้ให้นะวันนี้วัน วันนี้วัน วันพุธที่สามสิบเอ็ดเนาะ เดี๋ยวมาดูออมสินประจำวันที่หนึ่งเดือนกุมภาเนาะ ปีหกเจ็ด ว่าแอดจะเด่นเลขอะไรนะก่อนไปดูออมสิน เด่นเนาะก็ฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ กันด้วยนะจ๊ะฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะแล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามด้วยนะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะแล้วก็ฝากอีกเพจนึงแอดฝนรวยทรัพย์สองเนาะฝากเข้าไปกดติดตามไปเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดด้วยนะ แอดก็จะลงแนวทางทั้งสองเพจอะเนาะ อันไหนชอบก็ตามนะจ๊ะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเนาะออมสินมาดูกันเลยจ้าออมสินออกวันพฤหัสนะออกออกวันพฤหัส ที่หนึ่งเดือนกุมภานะ มาดูกันเลยนะว่าแอดให้เด่นอะไรนะ รอบที่แล้วออกหกสี่หนึ่งสามสองนะ รอบที่แล้วออกหกสี่หนึ่งสามสองนะ อ่ารอบนี้แอดให้เด่นสอง รองเก้า อย่าลืมมาสองเก้า ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะ เจาะสองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด แล้วก็เจาะตัวรองนะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด มาดูตัวเน้นเนาะ เน้นสองสี่ เก้าสี่ สามตัวศูนย์สองเก้า เก้าสองสาม อ่า สอง สี่เก้า อ่าอันนี้ออมสินเนาะ ออมสินไอก็จะได้เด่นสองรองเก้าเนาะอย่าลืมมาสองเก้าไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะนะ เก้าระวังกลับหัวเป็นหกนะ ระวังระวังกับหัวเป็นหก เจาะสองศูนย์สองหนึ่งสองแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเน้นสองสี่เก้าสี่นะสามตัวศูนย์สองเก้าเก้าสองสามสองสี่เก้าออกวันพฤหัสที่หนึ่งเดือนกุมภานะพรุ่งนี้ อ่าเลขกำลังวันของพรุ่งนี้อ่ะ วันพฤหัสอ่ะ หนึ่งสี่หกนะแล้วก็สองตัวเน้นบนแปดห้าเนาะ ก็ แอดก็จะได้ประมาณนี้เนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ก็เล่นกันเบาๆนะจ๊ะ รอบที่แล้วออมสินแอดไม่ ไม่เข้าอืม ไม่เข้าออมสินไม่เข้า เนาะวันนี้ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะออมสินเด่นสองรองเก้านะก็ ก่อนไปก็ฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ กันด้วยนะจ๊ะฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามกับแอดฝนรวยทรัพย์สองเนาะฝากเข้าไปกดติดตาม ไปช่วยกันติดตามแล้วก็ดูผลงานในการวางเลขของแอดเนาะไปเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆก็ให้แอดหน่อยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวคลิปถัดไปแอดจะลงรัฐบาลกับ สามนอยแล้วก็ลาว โอ้วันนี้มีเยอะเนาะ โอเคเดี๋ยวรีบทำก่อน รีบคำนวณก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปรัฐบาลจ้าไปละจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า